สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวปีมะเมียนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่มกราคม 66 ไปถึงมิถุนายน 66 เป็นดวงภาพรวม การงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวปีมะเมียนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ชาวปีมะเมียและท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะ และปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ชาวปีมะเมีย และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างดั่งใจฝันนะคะ พลังงานไพ่ของชาวปีมะเมียค่ะ พลังงานไพ่สามดาบขึ้นมาไพ่ดีวิลนะคะ ก็ออกจากเป็นแนวความมุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ อาจารย์มองว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชาวมะเมียอาจจะเจอปัญหาวุ่นวายในเรื่องของงานพอสมควรเลยนะคะว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่เริ่มศักราชใหม่ปีใหม่ 2566 นะ พลังงาน1ดาบนะคะ แล้วก็พลังงาน9ไม้เท้าอ่ะ มันหมายถึงชาวปีมะเมียจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่เฉียบขาดค่ะไพ่เดทนะไพ่สเตรนเพื่อความยิ่งใหญ่เพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรือง อันจะเกิดขึ้นในปี 2566 นะคะ เราพูดทีละประเด็นภาพรวมของดวงก่อนหนึ่งนะคะ ใครก็ตาม ที่มีปัญหาในเรื่องงานที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจลังเลอยู่ว่าจะจบจากที่ทำงานเดิมนะเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้าเติบโต อาจารย์บอกเลยว่าท่านตัดสินใจได้ ท่านเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องงานนะคะมีโอกาสจะเริ่มเปลี่ยนงานได้ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาเป็นต้นไป มีคนให้โอกาสอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องงาน จะเปลี่ยนแล้วทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นตอบโจทย์ในเรื่องของยศตำแหน่ง เงินรายได้ที่เพิ่มพูนน่ะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น เรื่องสายการเรียนน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วมันเหมือนอึดอัดนะคะอึดอัดว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยใครที่จะยังอยากที่จะ เปลี่ยนสายการเรียนซิ่วใหม่นะคะอันนี้น้องๆก็ยังทำได้อยู่เนาะ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขไงเพราะถ้าเราทำในสิ่งที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะขืนอยู่ต่อไปมันก็ เหมือนกับวนอยู่ในตรงนั้นอ่ะมันไม่มีความสุขนะคะไพ่ก็จะบอกประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงเห็นว่าเป็นเรื่องของการงานการเรียนก็ได้ถ้าอยู่วัยเรียนจะโดดเด่นมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะจะมีเงินใหม่ๆเข้ามามีรายได้นะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะมีโอกาสดีๆมีคนให้โอกาสในเรื่องการสร้างเงินสร้างรายได้ของท่านเกิดขึ้นนะคำว่าสามเหรียญมันคือการคอนแทค การติดต่อการดีลงานนั่นแหละค่ะแล้วนำมาซึ่งรายได้หรือมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่ม นะแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้งอกเงยขึ้น นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ค่อนข้างหนัก พลังงานไพ่ดีวิลกับสามดาบเนี่ยนะคะ ชาวปีมะเมียท่านอาจจะ ลุ่มหลงหรือรักใครแบบ ฝังจิตฝังใจอ่ะ รักมากแบบ รักมากกว่าที่จะรักตัวเองอ่ะอาจารย์มองประมาณนั้นนะ ท่านอาจจะเหมือนกับ บูชาความรักก็ได้เป็นคนที่รักใครรักจริงอ่ะอะไรประมาณนั้นแต่แล้วสิ่งที่ท่านทุ่มเทไปอ่ะ มันไม่ได้ดั่งใจหวังนะมันไม่ได้ดั่งใจหวังใครก็ตามที่เจอสถานการณ์ ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะชาวปีมะเมียปี 2566 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ เปลี่ยนเรื่องของงานเรื่องของความรักฮะ นะฮะ ถ้ามันจะทุกข์ทรมานอย่างนี้อาจารย์มองว่าท่านอาจจะเคยรักเคย move on ไม่ได้เคยไปจากเขาไม่ได้แต่ปีใหม่เนี่ยท่านตัดสินใจไป จากเขาและดีกว่าเดิมซะด้วยจนอาจจะทำให้เขาคนนั้น เสียดายท่านที่ไม่ได้เลือกท่าน นะไพ่ก็จะออกอาการประมาณนี้นะคะในเรื่อง ของความรักหรือคนโสดก็อาจจะมีใครดีๆเข้ามาให้โอกาสอาจจะเจอกันเพราะมีคนแนะนำก็ได้ไพ่สามเหรียญไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้อง แนะนำก็ได้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งไพ่เดทอยู่ตำแหน่งพันธุมีเกณฑ์ซ่อมบ้านนะคะหรือมีเกณฑ์ เขาเรียกว่า ใครที่ต้องการขายทรัพย์สิน ที่ดินบ้านขายได้แล้วมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ซื้อที่ดินใหม่ซื้ออะไรใหม่ๆที่มัน เขาเรียกว่ามันดีกว่าเดิมอะค่ะ เพื่อที่จะเลือกขายตรงนี้ออกไปเพื่อจะไปเลือกอันใหม่ที่มันดีกว่าไพ่ก็จะออกประมาณนี้นะคะใน ดวงชาวปีมะเมียก็ยังเป็นปีที่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านตัดสินใจได้ถูกต้องในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อาจารย์ก็ยังมองประเด็นนี้ทีนี้เรามาเจาะเดือนนะคะอย่างเดือน มกราคมของปี66เป็นไพ่9เหรียญน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ที่ท่านมีความมุ่งมั่นว่าจะหาทรัพย์สินรายได้ที่เพิ่มพูนมากขึ้นไม่ว่าจะรายได้จาก บางท่านก็ทำธุรกิจสีเทาๆหน่อยก็ได้ปล่อยกู้เล่นหุ้นหรือธุรกิจร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะก็ว่าไปหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับกลางคืนก็ได้ นะงานที่อยู่เบื้องหลังงานที่มีเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกสายมีอิทธิพลก็มีนะ นะคะก็ออกในประเด็นนั้นอยู่นะคะหรือบางท่านก็อาจจะ ทำงานในด้านพวกไพ่ดีวิวอาจจะแปลในเรื่องของการ ทำงานด้านกฎหมายที่เป็นในแนวพวกอัยการก็ได้นะคะเป็นแนวที่อาจารย์มองหรือทนายก็ได้เป็นแนวที่แบบ มันต้องใช้ไหวพริบชั้นเชิงมากๆเนาะ ในเดือนมกราคมเนี่ยอาจารย์ก็ยังมองว่าความตั้งใจหรืองานสายอื่นก็ได้ ไพ่พลังงานดีวิวไม่ได้เสียนะ ขยายอยู่ที่ไพ่เดือนมกราคมเนี่ยมันแปลว่าความมุ่งมั่น หรือความต้องการนี่มันมากมีพลังมาก นะคะจนทำให้ตัวเนี้ยผลักดันน่ะ ทำให้ชาวมะเมียทำสำเร็จเกิดผลประโยชน์ที่แบบใหญ่ๆขึ้นมานะ ในเดือนมกราคมจึงเด่นในเรื่องของเงินนะคะแต่ถ้าความรักต้องระวังละหองละแหงกันบ้าง อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจไม่เข้าใจกันแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะโซ่ล่ามอยู่แค่อาจจะหวาดระแวง ว่าเมื่อไหร่ สิ่งที่เธอผูกพันอยู่เธอจะตัดจบสักทีอะไรประมาณนี้มันอาจจะยืดเยื้อมาจากปีที่แล้วยังคลุกรุ่นอยู่ในเดือนมกราคมก็ได้ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินแน่นอนการหารายได้เงินเยอะแต่ไพ่แบบนี้ห้ามไม่ใครยืมเงิน ยืมแล้วท่านจะโอ้ต้องตามทวงอ่ะเขาจะไม่ค่อยรับผิดชอบนะอันนี้ก็ต้องระวังเนาะ การให้คนยืมเงินหรือการเซ็นสัญญาค้ำประกันนี่เดือดร้อนนะคะไพ่ดีวิวเนี่ย จะเดือดร้อนที่จริงก็อาจจะมองว่าไพ่ใบนี้เป็น พลังงานของพระราหูก็ได้นะเพราะฉะนั้นระวังไว้นิดหนึ่งนะคะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเรื่องของการทำงานนะการทำงานที่อาจจะมองว่าโดยเฉพาะทีมเวิร์กอาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันบ้างแต่ก็ช่วยกันอยู่นะช่วยกันถึงแม้ว่าอาจารย์มองไพ่แบบนี้ อาจจะมองต่างมุมบ้างแต่แล้วในที่สุดก็ยังเป็นช่วยเป็นการร่วมมือกันได้ถึงแม้ว่า การร่วมมือกันเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันอาจจะ เป้าหมายเดียวกันแต่มีความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย อาจารย์มองเห็นคนที่ยืนอยู่คนเนี้ยเขาน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าไอ้สี่คนเพื่อนเนี่ย สี่คนที่ปิดตาอยู่เนี่ยทำงานแบบไม่รู้เรื่องก็ได้ไอ้คนนี้มองดูอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันน่าจะเป็นการที่ช่วงแรกนะอาจจะวุ่นวายเพราะต่างคนต่าง คิดคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วในที่สุดมันอาจจะแปลว่ามีคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานในวงนั่นแหละหรือ หัวหน้าก็ได้ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยตรงเนี้ยเขาอาจจะเห็นข้อบกพร่องแล้ว จับ ทีมเวิร์กเนี้ย มาสัมมนาใหม่มาคุยกันใหม่มาตกลงมา ร่วมมาแจมกันใหม่มันไม่ได้ว่าแตกแปลว่าแตกวงไงคะมันแค่มีปัญหาอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์มันอาจจะเป็นงานที่ท่านจะต้อง แก้ไขค่อนข้างเยอะอาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันบ้างถ้าเป็นทำงานเป็นทีมเวิร์ก หรือถ้าท่านทำคนเดียวท่านก็อาจจะเจองานยากเนาะเป็นรูปคนตีผึ้งอะ ตีรังผึ้งอะไม่ได้ว่าจะเอา รังผึ้งมากินง่ายๆกว่าแม่มันจะ บินออกไปยอมให้เราเอารังมันไปอ่ะเพราะฉะนั้นงานมันแปลว่า ท่านจะต้องเจอปัญหาพอสมควรแต่ท่านก็สามารถจัดการมันได้นะ ถ้าเป็นเรื่องของ งานก็จะแปลอย่างนี้เพราะอันนี้ก็จะมาเด่นในเรื่องงานว่าอาจจะมีปัญหาอย่างนี้ถ้าเป็นความรักก็วุ่นวายอยู่ ก็ความคิดเห็นนั่นแหละก็อาจจะเป็นประเด็นอย่างนั้นอยู่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเลิกเนาะคนเรามันก็ธรรมดาแหละค่ะ คนเราอยู่ด้วยกันจะให้มันคิดเห็นแบบคล้อยตามกันไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น งั้นมันก็ชีวิตก็น่าเบื่อนะถ้าใครเราพูดอะไร ไปซะทุกอย่างอะนะ <laughs> ใช่ครับค่ะอย่างนี้มันก็น่าเบื่อนะอาจารย์มองว่า ท่านน่าจะมีพลังงานของการที่จะ เสนอความคิดเห็นต่อกันถ้าเป็นเรื่องของความรักมันคือการมองต่างมุมแล้วเอาสิ่งที่มันแตกต่างเนี่ย มาปรับมาจูนเข้าหากันแล้วมันได้ข้อ ตกลงที่เป็นประโยชน์สำหรับ ท่านทั้งสองคนอาจารย์มองประเด็นนี้ในเรื่องของความรักเรื่องเงินก็อาจจะยังมีใช้จ่าย เรื่องโน้นเรื่องนี้ ค่อนข้างใช้จ่ายเยอะไอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะเดือนมกราคมยังดีอยู่นะในเรื่องเงินแต่พอเดือนกุมภาเป็นเรื่องของดีที่สุดท่านเอาไปลงทุนนะ ไปลงทุนหรือ ไปซ่อมแซมบ้านที่อาจารย์พูดก็ได้ในไพ่เดทอาจจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเนาะ ในเดือนมีนาคมค่ะเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเป็นไพ่เขาเรียกว่าตั้งรับอยู่ในที่มั่นของตัวเอง นะคะยืน มีตีกรอบอยู่เนี่ยนะคะ ตีกรอบเพื่อที่จะเหมือนกับอันนี้เป็นหน้าประตูก็ได้ไม่ใครเข้ามา ง่ายๆเราพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้ นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ยังเด่นในเรื่องงานนะไม้เท้าต้องพูดเรื่องงานว่างานเนี่ย ท่านรู้แหละว่าท่านจะไปในทิศทางไหนแล้วแต่แค่ใครเข้ามาที่อาจจะแบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยหรือเข้ามาสอดส่องสอดแนมมาจารกรรมข้อมูลอะไรก็ว่าไปอ่ะนะ ท่านจะระมัดระวังมากขึ้นท่านจะ ตั้งรับในกรณีที่ใครเข้ามาแล้วทำความเสียหายอาจารย์มองนั้นนะ ชาวปีมะเมียท่านจะเข้าใจวิธีการแก้ปัญหาว่าท่านจะแก้ยังไงนะคะยิ่งขยายด้วยไพ่10เหรียญเนี่ย นะคะ เวลาเจออะไรเนี่ยมันจะมีคนที่ให้คำแนะนำหรือมีมิตรภาพอยู่เนาะเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมถ้าเจอปัญหาเรื่องงานมีบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยหรืออาจจะไม่หวังดีต่อเราพร้อมที่จะแบบถ้าเราเผลอเนี่ยก็พร้อมที่จะแทรกแซงหรือ เข้ามาทำลายบ่อนทำลายในบางสิ่งบางอย่างเราแต่แล้วท่านก็ยังมีคนในกลุ่มหนึ่งเพื่อนในกลุ่มหนึ่งที่ยังให้กำลังใจที่ยังช่วยเหลือให้ข้อมูลดีๆอยู่หรือความรักล่ะก็เป็นเรื่องที่แบบนั่นแหละค่ะก็เนี่ยงงแงงงแงงกันมาเรื่อยๆแต่แล้วเป็นยังไงก็ตกลงกันได้ก็ยังอยู่ด้วยกันก็ยังรักกันนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นในแนวนี้ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะทำร่วมกันกับคนรักแต่จะต้องตกลงกันดีๆนะ ไม่งั้นเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างนี้แหละค่ะมันก็จะออกในแนวนี้ในเรื่องของความรักยังมีสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่ยังไม่ได้เต็ม แบบความคิดเป็นหนึ่งเดียว คือเป็นหนึ่งเดียวได้เนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นนะแต่อาจารย์บอกเลยว่าการคิดมองต่างมุมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียบางอย่างนะคะแต่สำหรับอาจารย์มองเป็นข้อดีมากกว่าเพราะถ้าใครมาตามมากๆมันน่าเบื่อ <laughs> อาจารย์บอกเลยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะในไพ่เนาะ แล้วอาจารย์ก็คิดว่าชาวปีมะเมียก็ ค่อนข้างที่จะ มีพลังเยอะเนาะปีม้าเป็นคนมีพลังเป็นคนที่ต้องการมี power มีการแสดงออกที่เป็นพลังของตัวเองค่อนข้างเยอะแหละนะคะแล้วก็ในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดีของชาวปีมะเมียมากๆเลยปี66เนี่ย นะไพ่3เหรียญกับ1ดาบอาจจะมีการลงทุนธุรกิจใหม่ๆการเริ่มงานใหม่มีคนให้โอกาสดีๆเงินไหลเข้ามาเยอะแยะไปหมดมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยอยู่เดือนนี้โอเคเลยหรือใครเป็นในหน้าขายบ้านขายที่ดินขายรถหรือ เป็นเซลล์ขายเคมีขายน้ำมันอะไรก็ว่าไปเนาะเนี่ยหรือแม้กระทั่งพวกเล่นหุ้นเนี่ยดูสิคะผลไม้เต็มต้นเลยเป็นลูกแอปเปิลเนี่ยเต็มต้นเลยมันคือออกดอกออกผลนะคะ เยอะจนร่วงหล่นลงมาให้กระรอกตัวนี้ได้กินน่ะนะแปลว่าเดือนเมษายนเนี่ยรายได้และผลประโยชน์ของท่านดีมากหรือความรักก็ เข้าอกเข้าใจกันหรือใครที่แต่งงานมานานแล้วไม่มีบุตรสักทีเนี่ยเดือน เมษายนก็มีเกณฑ์มีบุตรได้นะมีไพ่เด็กๆขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนั้นส่วนเดือน พฤษภาคมไพ่เดทนี่อาจจะแปลว่าท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้ นะฮะไพ่เดทแล้วก็มันไม่ได้แปลถึงขั้นเสียไพ่วันนี้นะมันก็จะแปลว่าการเดินทางไกลหรืออีกความหมายนึง มันก็อาจจะแปลในแง่ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยท่านค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครนะคะแต่ถ้าท่านกังวลใจในพลังงานไพ่ใบนี้ ให้ทำบุญโดยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยปลาทุกอย่างพลังงานไพ่นี่อย่าไปกลัวมากไพ่มันเป็นแค่เครื่องมือไกด์ไลน์ในการที่เราจะ นำประโยชน์ของเขาอะไปปรับใช้กับชีวิตเราเท่านั้นนะฮะอาจารย์บอกเลยนะนี่คือการเข้าใจความหมายไพ่พลังงานไพ่ที่ถูกต้องนะคะแต่ถ้าเรากังวลเรามีการแก้ดวงซ่อมดวงแบบที่อาจารย์พูดบริจาคเลือดบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือวิทำไปเถอะพวกนี้นะคะมันเป็นการสร้างพลังงานบุญ เสริมเติมพลังงานบุญให้กับตัวเองเมื่อบุญมันเยอะๆเมื่อบุญมันเต็มโอ่งเต็มถังที่ท่านสะสมไว้เนี่ยมันก็เป็นพลังใหญ่ที่เราสามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้เยอะๆเหมือนมีเงินล่ะค่ะ500 พันมันก็สู้มีเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้ใช่ไหมคะบุญก็เหมือนกันทำไปเถอะค่ะนะคะ ส่วนเดือนมิถุนายนเป็นไพ่สเตรนเป็นไพ่ดีมากๆชื่อเสียงความสำเร็จอำนาจ ถ้าทำงานท่านต้องขึ้นระดับใหญ่แล้วเป็นหัวหน้าเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับCEO อะไรก็ว่าไปหรือท่านทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจท่านก็ได้รับความสำเร็จขยับขยายเติบโต รายได้ ผลประโยชน์งามๆตอบแทนท่านอย่างแน่นอนถ้าความรักก็ดีปังมากๆค่ะไพ่สเตรนนะคะไม่ว่าจะคนโสดก็จะเจอคนถูกใจอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เจ้าธาตุไฟอื่นๆก็ได้นะคะ หรือคนมีคู่ ท่านแค่เห็นภาพก็ต้องเข้าใจแล้วว่าพลังงานไพ่ตามตำนานเนี่ย เขาเป็นคู่สามีภรรยาแต่สิงโตเขาถูกเทพพระเจ้าซุดสาปนะเพราะเขาทำผิดกฎสวรรค์เนาะอาจารย์พูดนิดนึงอาจารย์ว่างๆอาจารย์จะเล่าตำนานไพ่สั้นๆให้ฟังเหมือนกัน นะคะไพ่ใบนี้มันจึงบ่งบอกว่าผู้หญิงกับสิงโตเนี่ยนะเขา มีสิ่งที่ผูกพันกันถ้าเป็นความรักคนมีคู่ก็คือ พวกท่านยอมให้กันนะฝ่ายหญิงก็ยอมให้ชายฝ่ายชายก็ยอมให้หญิงมันไม่ได้แปลว่าการเขาเรียกว่า อย่างคนชอบพูดนะว่า สามีกลัวภรรยา <laughs> หรือภรรยากลัวสามีมันไม่ใช่หรอกไพ่ใบนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นการยอมเป็นการให้เกียรติกันยอมแบบให้เกียรติไม่ใช่ยอมแบบเราเสียความเป็นตัวของตัวเองนะอย่าลืมไพ่เนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนั่นเองนะคะก็ถือว่า ดวงท่านดีค่ะในมีบางช่วงที่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่แล้วถือว่าปังมากๆในช่วงที่อาจารย์พูดในรายเดือน ก็ลองเอาไปแบบ วิเคราะห์ดูแล้วก็ลองไปเปรียบเทียบในช่วงแต่ละเดือนอันที่จะเกิด ในอนาคตนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ